นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงของสถานีงานเข้านะคะเราสามารถใช้ฝีมือของเราไปเพิ่มมูลค่าได้ด้วยน้องหญิงเดี๋ยวรองเท้าต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ดูจืดไปเลยในทันทีนะคะแต่ว่าเราจะซื้อมาใส่ได้เหรอคะในเมื่อเขาบอกว่ากลุ่มลูกค้าเขา40ขึ้น
ใช่ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรนะไม่ยังไม่ถึงวัยเราแต่ใส่ได้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็ให้เขาทำลายน่ารักน่ารักนะคะแล้วของน้องหญิงวันนี้
ไม่ใช่เรา ค่ะ
สถานีมีดีมาบอกมีดีอะไรมาบอกคะ
มีดีมาบอก ก่อนจะเล่าให้ฟังพี่ปุ๊กต้องสัญญากับหนูก่อน
ว่า
ว่าถ้าหนูเล่าให้ฟังแล้วพี่ปุ๊กจะต้องทำตามข้อเรียกร้องของหนู
อุ้ย
มี
<laughs> นี่ร้องยากไหมคะ
เรื่องมาขอนิดนึงอยากจะได้โทรศัพท์มือถือของพี่ปุ๊กอะเพราะเห็นพี่ปุ๊กใช้มานานแล้วเก่าแล้ว ไม่ใช่เครื่องนี้
อ๋อจะบอกว่าถ้าเครื่องนี้ได้เลยเพราะว่าไม่ใช่ของพี่
จะเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยนะ
เอาไปทำอะไรคะเอาไปทำอะไรคะ
ที่มาขอเนี่ย คือวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอย่างทุกวันนี้โทรศัพท์เราเนี่ยคงจะเปลี่ยนกันหลายเครื่องนะคะต่อคนหนึ่งเนี่ยบางทีก็เครื่องเก่าทิ้งไว้บ้านซื้อเครื่องใหม่มาใช้ทันทีโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยเห็นเก่าๆแบบนี้นะคะปิดยี่ห้อก่อน
ค่ะ แต่ละรุ่นเดียวกับพี่เลยนะคะ
เก่าๆเก่าๆแบบนี้นะคะมีประโยชน์
<laughs> ค่ะ
รวมกันไป recycle มากๆเนี่ยสามารถที่จะสกัดทองคำได้
สกัดอะไรนะคะ
ทองคำค่ะ
โอ้โห
ทีนี้ให้หนูได้ยัง
ได้แต่ทองนั้นจะกลับมาหาพี่ไหมคะ
ทีนี้เส้นทางกว่าจะเป็นทองคำโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะไปติดตามจากน้องแอนกมลวรรณตรีพงศ์ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือเก่าและอุปกรณ์เสริมมากมายเหล่านี้ถึงจะเป็นขยะมีพิษ แต่ก็มีมูลค่านะคะ เพราะภายในตัวเครื่องประกอบด้วยโลหะ และวัสดุต่างๆ ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก และปัจจุบันขยะประเภทนี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น ตามเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารที่ก้าวหน้าไปเร็วค่ะ นี่เองที่ทำให้โครงการจุฬารักโลก ยังคงรับรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ประเภทนี้ ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ร่วมกับการให้ความรู้แก่นักเรียน นิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ให้ทราบถึงอันตรายจากการกำจัดอย่างผิดวิธี ควบคู่กับการชี้ให้เห็นประโยชน์จากการ recycle โทรศัพท์มือถือ
ตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ย เทคโนโลยี recycle ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะสกัดเอาโลหะมีค่าหรือวัสดุต่างๆเข้ามากลับมาใช้ได้เรา 100% นะคะ ส่วนประกอบหลักจะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะแต่ก็จะมีทองแดงแล้วก็โลหะมีค่าเช่นทองพาลาเดียมอลูมิเนียมอยู่ก็เป็นสัดส่วนคือแม้จะ ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะ
โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องประกอบด้วยตัวเครื่องที่เป็นโลหะ หน้ากากพลาสติก จอ LCD แป้นพิมพ์ แบตเตอรี่ และแผงวงจรภายในเครื่องค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนท้ายสุดที่พูดถึงนี้เองที่ผู้รับซื้อของเก่าต้องการมาก เพื่อนำไปหลอมเอาโลหะมีค่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โอเคชาวบ้านก็จะเลือกแต่ของที่มีค่าโดยเฉพาะ PCB board เนี่ย ถ้าการ recycle ของเขาเนี่ยก็อาจจะไป เผา แบบ ธรรมดาวิธีธรรมดาคือเผาให้มันหลอมเหลวเอาพวกทองแดงออกมาหรือทองคำออกมา ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะ ปล่อยเป็นแก๊สพิษลอยไปชั้นบรรยากาศหรือส่วนที่หลอมไม่ได้เลยก็จะอะไรนะ ทิ้งลงดินทั่วไปนี่เองนะครับ
วิธีการจัดการที่ไม่ถูกต้องทำให้สารพิษในโทรศัพท์มือถือแพร่กระจายออกสู่สิ่งแวดล้อม เช่นตะกั่วในแผงวงจร โครเมียมในฝาครอบ นิกเกิลและแคดเมียมในแบตเตอรี่ทำให้เกิดความผิดปกติกับอวัยวะต่างๆ และหลายชนิดก็เป็นสารก่อมะเร็ง ดังนั้นการจัดการที่ได้มาตรฐานจึงต้องรอบคอบตั้งแต่ขั้นตอนการคัดแยกด้วยการหุ้มพลาสติกที่แบตเตอรี่ทุกชิ้น ป้องกันไม่ให้สารพิษละลายออกมา จนทำให้เกิดระเบิดได้เมื่อเก็บไว้รวมกันค่ะ หลังจากแยกประเภทแล้วทั้งหมดจะถูกส่งไป recycle ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ โดยเริ่มจากแยกชิ้นส่วน จากนั้นแบ่งประเภท และบดย่อยให้ละเอียด แยกส่วนที่เป็นโลหะกับไม่ใช่โลหะ แผงวงจรโทรศัพท์เมื่อผ่านกระบวนการทางไฟฟ้าและเคมี จะสามารถสกัดผงทองคำออกมานำไปหลอมเป็นทองคำแท่ง หรือจะนำไปประกอบผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้ค่ะ ชิ้นส่วนพลาสติกจะถูกหลอมและอาจเป็นเม็ดพลาสติกนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นเก้าอี้พลาสติก ส่วนแบตเตอรี่จะถูกบีบอัดและผ่านกระบวนการเป็นเหล็ก โคบอลต์ ลิเธียม และคาร์บอนนำไปใช้ประโยชน์ได้อีก โดยไม่ต้องหาแหล่งทรัพยากรใหม่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เห็นผลของโครงการนี้แล้วนะคะพี่ปุ๊กแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยดำเนินมาแล้วถึง 3 ปี วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันในสตูดิโอนะคะ ถึงผลตอบรับของโครงการ แล้วก็ถ้าจะขยายไปทำที่อื่นเนี่ยต้องทำยังไง คุณป๋อมนะคะ อยู่กับเราแล้ว คุณสุจิตราจิตสุธาทิพย์จิตวิวัฒน์นะคะ เป็นผู้ประสานงานโครงการจุฬารักโลกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณป๋อมคะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการ recycle โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วหรือยังคะได้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับโครงการจุฬารักโลกที่ทางจุฬาได้ดำเนินการร่วมกับทางโนเกียนะคะ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว แต่ว่าในโครงการในปีที่ 3 เนี่ยเราเพิ่งเริ่มไปได้สักประมาณ 5-6 เดือนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เราจะ โครงการเนี่ยจะสิ้นสุดประมาณเดือนกรกฎาคม
อืม
ปีนี้นะคะ ตอนนี้ยอดที่เราสามารถเก็บรวบรวม แล้วก็ส่งให้บริษัทกำจัด คือบริษัทเทสแอมนะคะประเทศไทยเนี่ยส่งไปกำจัดเนี่ยในตัวของโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
5,000 เครื่องนะคะณตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของ
อืม
ตัว ที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆ สายชาร์จแบตเตอรี่ รวมไปถึง small talk หูฟังนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อยู่ที่น่าจะประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000
อืมค่ะ
ชิ้นนะคะ
ก็เท่ากับว่าทุกส่วนของโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
small talk headset ในการฟังเสียงทั้งหลายตัวเครื่องที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ชาร์จแบต
ชาร์จ เอาไป recycle ได้หมดเลยนะคะ
สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าในแต่ละส่วนเนี่ย
อืม
ส่วนประกอบของโทรศัพท์มือถืออย่างที่เมื่อกี้ VTR
ค่ะ
ได้นำเสนอไปนะคะในแต่ละส่วนเนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการในการนำไป recycle ที่แตกต่างกันรวมไปถึง
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วที่ผ่านกระบวนการ recycle พอกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบเดิม
อืม ค่ะ
นะคะ
ทีนี้มือถือเก่าๆเราเก็บไว้ใช้ไม่ได้เหรอคะวันหนึ่งเราอาจจะอยากกลับมาอนุรักษ์นิยมใช้ของเก่าเก็บไว้ได้ไหมคะ
เป็นไปได้ไหม
คือโดยหลักการของโครงการนะคะเราจะพยายามไม่ได้มุ่งเน้นอาจจะ พยายามชี้แจงก่อนว่ากระบวนการ recycle เนี่ย ที่โครงการทำเนี่ยมันเป็นปลายทาง เป็นปลายทางของการจัดการเรื่องของขยะ
อืม อืม
ซึ่ง โทรศัพท์มือถือกับอุปกรณ์เนี่ยเราถือว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งมีสารอันตรายเป็นส่วนประกอบอยู่เราก็จะพยายามให้ความรู้ก่อนด้วยนะคะว่า
อืม
ตัวของมือถือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีสารอันตรายประกอบอยู่ถ้าเกิดเราไปทิ้ง อย่างไม่ถูกวิธีหรือว่านำไปคัดแยกเองนำไปชำแหละเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะก่อให้เกิดผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้
อืม อื
ค่ะ
และเราก็จะพยายามบอกว่ายังไงเนี่ยอยากให้ใช้ให้นานๆใช้ให้คุ้มก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
ม อืม อ๋อเพราะว่าจะมีบางคนพี่ปุ๊กที่แบบว่า
เป็นยังไงคะ
พอใช้ใช้ไปแล้วมันเสียก็เลยไปซื้อรุ่นใกล้เคียงกันแล้วก็มาชำแหละเอง
ค่ะ
DIY ทำเองซ่อมเองอย่างเงี้ยอันนี้มี
คือบางทีเนี่ยในข้างในเนี่ยค่ะอาจจะมีส่วนประกอบของพวกโลหะหนักเป็นส่วนประกอบอยู่พอสมควรบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าอะค่ะ
มี ค่ะ อืม
เป็น
อืม
ก็
อันตรายต่อสุขภาพเรา
ค่ะ
ใช่แนะนำว่าก็
เองด้วย
ค่ะ
พยายามสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางก็พยายามอย่าไปชำแหละเองจะดีกว่านะคะ
อื
เพื่อความปลอดภัย
มค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่ปุ๊ก
ใครอยากจะเป็นช่างขนาดนั้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
<laughs> สู้จริงๆค่ะ
ทีนี้เรามีสายนะคะสำหรับนักวิจัยที่ทำโครงการนี้นะคะว่ากระบวนการที่จะเอาไปทำกว่าจะได้มาเป็นทองคำเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างแล้วก็วิธีการที่ปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไงนะคะเรามีนักวิจัยจากศูนย์ความเป็นเลิศแห่งชาติด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและของเสียอันตรายนะคะดร.สุจิตราวาสนาดำรงดีสวัสดีค่ะดร.สุจิตราคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดร.คะสำหรับโครงการนี้เนี่ยค่ะสาเหตุที่เรามองแล้วว่าน่าจะเอากลับมา recycle แล้วได้ผลดีมากกว่าทิ้งไปให้เป็นการ recycle ตามวิธีการปกติเนี่ยค่ะตรงนี้เราได้ผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตรงนี้หมายถึงว่าข้อมูลทั่วๆไปนะคะคืออย่างที่บอกว่ากระบวนการ recycle เนี่ยเราก็ถ้าเรามาทำอย่างถูกวิธีเนี่ยเราก็จะได้เราวัสดุมีค่านะคะกลับมา
ค่ะ
หลายๆอย่างเลยค่ะเกือบ100%ของโทรศัพท์มือถือนะคะ ตั้งแต่พลาสติกทองแดงเซรามิกอลูมิเนียมทองค่ะแล้วก็เงินด้วยค่ะ
อืม อื
ค่ะถามหน่อยนะคะท่านดร.คือในการแยกวัสดุดังกล่าวเพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ในรูปแบบของ
ม
recycle ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าสิ่งที่เรานำไปแยกเสร็จแล้วเนี่ย เราได้กลับมาเป็นทองที่น้องหญิงว่าหรือว่าเป็นรายได้อื่นๆด้วยไหมคะ
ก็มัน ได้มาเป็นทางอย่างทรัพยากรมีค่าค่ะโลหะมีค่าอย่างที่บอกไปนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าการที่เรา มีการ recycle เนี่ยเราก็เป็นการที่ลดภาวะโลกร้อนด้วย ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องไปถลุงแร่ธรรมชาติใช่ไหมคะซึ่งก็
อืม
ค่ะ
จะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะว่ามีการวิจัยว่ากระบวนการถลุงแร่เนี่ยจะใช้ทรัพยากรหรือพลังงานเนี่ยมากกว่ากระบวนการ recycle ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะพอเรา recycle เสร็จแล้วเราของที่ได้ไปทำอะไรคะท่านดรคะ
ก็ทางโรงงาน recycle ก็จะมานำไปขายอะค่ะก็นำกลับมาเป็นวัสดุอย่างเช่นทองก็ไปขายต่ออย่างเงี้ยค่ะทองทองแดงเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะตอน
ในตลาดค่ะ
ค่ะตอนนี้ในบ้านเรานี่สามารถที่จะทำเองได้หรือยังคะดร
ทำเป็นบางส่วนนะคะแต่ยังไม่ทราบว่ากระบวนการที่เขาทำเนี่ยทำอย่างถูกต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าเคยสอบถามขอเข้าไปดูกระบวนการทำเนี่ยบางเจ้าเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปดูอะค่ะ
อื ม อื
ค่ะ
หรือว่าบางแห่งให้ไปดูแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงกระบวนการ
ม
recycle ณขณะนั้นที่เราไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะ
อื
ค่ะ
มค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยค่ะโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยชิ้นส่วนที่มีมูลค่ามากที่สุดที่จะถูกนำไป
ค่ะ
recycle ได้เนี่ยค่ะคือส่วนไหนคะดร
ก็จริงๆ recycle ในทุกส่วนเลยนะคะ ที่ นิยม หรือว่าเห็นคุณค่าของการ recycle โทรศัพท์มือถือเนื่องจากว่ามันมีองค์ประกอบของโลหะมีค่าโดยเฉพาะทองพาลาเดียมแล้วก็เงินค่ะแต่อย่างทองเนี่ยส่วนประกอบมันจะน้อยน้อยมากเลยนะคะประมาณ
อืม
0.02 กรัมต่อโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง แต่ก็คือถ้าเรารวบรวมเก็บรวบรวมมาได้มากเนี่ยค่ะ1 ตันเนี่ยมันก็ได้ทองประมาณ400 กรัมอะค่ะ
อื
ก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะ
ม ค่ะทีนี้บางคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอย่างนี้ก็แกะเองพอจะได้นะอย่างนี้อันตรายถูกต้องนะคะดร
อ๋อไม่ก็ ไม่ก็ไม่ได้ละค่ะแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีวิธีการหรือว่ากระบวนการหรือเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่จะสกัดโลหะมีค่ากลับมาใช้ด้วย
อืม
เดี๋ยวขออธิบายขั้นตอนคร่าวๆก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ
ในการ recycle โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยก่อนอื่นเราจะแยกออกมาจะเป็นสองส่วนก็คือตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือกับตัวแบตเตอรี่นะคะตัวแบตเตอรี่มือถือนะคะ ถ้าเป็นตัวเครื่องเนี่ยเราจะผ่านการบดคัดย่อยนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการแยกกระทางกลที่จะเอาโลหะประเภทเหล็กออกมาก่อน จากนั้นจะใช้กระบวนการทางไฟฟ้าเคมีนะคะสกัดเอาโลหะมีค่าที่ไม่ใช่เหล็กอาทิทองเงินทองแดงออกมานะคะ
อืม
ทีนี้กระบวนการในตรงที่เกิดขึ้นเนี่ย เนื่องจากว่าแผงวงจรหมายถึงว่าในโทรศัพท์มือถือนะคะตัวโลหะมีค่าจะอยู่ในบนแผงวงจรไฟฟ้านะคะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
PCB แต่ตัว PCB เนี่ยมันจะมีสารอันตรายอื่นๆด้วยนะคะ
อ
อย่างตะกั่ว
ืม
สารหนูปรอทแคดเมียมหลายๆตัวค่ะอยู่ในนั้นฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำกระบวนการอย่างนี้ไม่ดีแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่สารอันตรายจะแพร่กระจายออกมาได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นวิธีที่ทางนักวิทยาศาสตร์ยืนยันมาแล้วนะคะถึงขั้นตอนในการแยก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดท่านผู้ชมชมอยู่อาจจะมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราโทรศัพท์มาบริจาคเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรกับการเอาโทรศัพท์ไปขายต่อจะได้เงินมากกว่าไหมต้องเรียนตามตรงเลยนะฮะมันก็แล้วแต่รุ่นโทรศัพท์ถ้าเกิดเก่ามากๆก็อาจจะขายรับซื้อ100
อืม
200 นะถ้าเกิดใหม่ขึ้นมาหน่อยอาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมบางท่านมีความคิดว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องใช้เงินก็อาจจะเลือกที่จะเอาโทรศัพท์ไปขายก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันแต่บางท่านคิดว่าอ้าวเครื่องหนึ่งไม่ได้มากนักด้วยจำนวนเงินสู้ทำบุญดีกว่าเพราะว่าโครงการนี้เห็นบอกว่าช่วยกันทำบุญได้ด้วยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะวางแนวคิดไว้ว่าหนึ่งเครื่องที่ทุกคนนำมาบริจาคนะคะ
ค่ะ
ทางบริษัทโนเกียซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุนเรื่องของโครงการแล้วก็เขาจะนำไปกำจัดทุกได้ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเขาจะสมทบเงินให้ประมาณ60 บาทมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนานะคะเพื่อ ดำเนินงานโครงการตาม
ออก
ใช่ถูกไหนคือบางท่านอาจจะคิดว่าพอมีชื่อของยี่ห้อโทรศัพท์
มันก็บาท
ค่ะ
ที่เป็น ผู้สนับสนุนของโครงการเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะรับแต่เฉพาะรุ่น
ค่ะ
ยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้หรือเปล่าแต่จริงๆ
ค่ะ
เรารับทุกยี่ห้อ
ไม่ใช่ทุกยี่ห้อทำได้หมดนะคะ
ค่ะ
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 แล้วก็เสียแล้วก็ได้นะคะจริงๆแล้วเสียแล้วหรือว่าบางทีเราเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเครื่องมันลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันอยู่ในลิ้นชักที่บ้านเรา
อืม ค่ะ
นำกลับมาใช้ประโยชน์ดีกว่าค่ะได้ร่วมทำบุญได้รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะทีนี้ฟังดูแล้วสนใจเรื่องของเทคโนโลยีที่นำมาใช้ตรงนี้มากเลยนะคะดรสุจิตราคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ไหมคะที่บ้านเราเนี่ยจะสามารถทำโครงการนี้ได้เองโดยที่ไม่ต้องส่งไปในต่างประเทศและทุกอย่างที่ผลิตออกมาได้เนี่ยจะสามารถนำมาหมุนเวียนใช้ได้ในบ้านเรานะคะ
ก็ทำได้ถ้าสมมุติว่าบริษัทผู้ผลิตนะคะรวมกลุ่มกันอาจจะลงขันกันนิดนึงนะคะแล้วสร้างระบบเก็บรวบรวมแล้วก็นำโทรศัพท์มือถือกลับมา
ค่ะ
recycle ใหม่นะคะก็มีความเป็นไปได้แต่ตรงนี้ถ้าทำโดยสมัครใจเนี่ยก็คงจะยากอยู่นิดนึงอาจจะต้องอาศัยกฎหมายออกมานะคะ
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณดรสุจิตรามากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ทีนี้คุณป๋อมคะถ้าคนสนใจละว่ามีโทรศัพท์มือถือเก่าเหมือนกันหญิงก็มีเหมือนกันนะคะอยากจะมาบริจาคเนี่ยต้องไปตรงไหนคะ
ค่ะ คือในโครงการนะคะจะมีจุดตั้งกล่องที
กล่องแบ่บนี้นะคะ
จะอยู่ใช่ค่ะกล่องจะมีลักษณะแบบนี้กับอีกกล่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะใสอะคริลิกใสนะคะเนื่องจาก
อื ม
บางหน่วยงานที่เราไปขออนุเคราะห์พื้นที่เนี่ยอาจจะห่วงใยเรื่องของความปลอดภัยพอสมควร
ค่ะ
เราก็จะมีกล่องที่เป็นใสๆเพื่อจะ
กลัวแบตระเบิดเงี้ยเหรอคะ
กลัวคนแอบวางระเบิดเหรอคะ
ได้เห็นนิดนึงใช่เพราะว่าตอนที่เราเร
มันจะมีผลได้ใช่ไหม
ิ่มโครงการนะคะเป็นช่วงที่วิกฤตการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
อ๋อ อืม
ก็หลักๆเนี่ย เราจะวางตามอาคารสำนักงานนะคะที่ อย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันก็จะมีอาคารวรรณสอนนะคะตรงสี่แยกศรีอยุธยา
อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยจะได้กลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กๆเด็กนักเรียนที่ไปติว
ค่ะ ค่ะ
กับผู้ปกครองนะคะแล้วก็มีอาคารสยามทาวเวอร์ที่ติดกับสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอาคารศิริรัตน์ตรงพระราม 4นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะนะคะบริเวณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
มีสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะแล้วก็มี ห้างสรรพสินค้าก็จะมีที่เมกาบางนาค่ะ
อืม
อืมค่ะก็มีหลายจุดใหญ่
มีอีเกียนะคะแล้วก็เทอร์มินอล 21 ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานไหนที่เขาชมอยู่บอกโอ้ยอยากมีส่วนร่วมด้วยจังเลย
อยากมีส่วนร่วมยังไง
นะคะอยากให้เอาตู้เนี่ยไปตั้งให้ที่ฟรีเลยเนี่ยห้างชั้น บริษัทชั้นสถาบันชั้นน่ะนะคะ
ค่ะก็ติดต่อมาที่โครงการนะคะเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
022183959 ค่ะ
ค่ะยินดี
ๆอืม
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ยินดีเอาตู้ไปตั้งให้นะฟรีเลยนะคะ
ค่ะ ปลอดภัยนะคะโทรศัพท์มารวมกันอยู่ในตู้ในกล่องนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะปลอม
เราก็จะมีจริงๆเราจะมีวิธีในการให้ช่วยคัดแยกเบื้องต้นนิดนึงนะคะก็คือ
อ้าวเหรอคะอืม
ในส่วนที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดสามารถเอาออกจาก
ค่ะ
ถอดออกซะ
เครื่องได้ใช่ห่อใส่ถุงพลาสติกไว้นิดนึง
อ่า
จะดีมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะฟังแล้วก็ประทับใจนะท่านผู้ชมครับกับโครงการจุฬารักโลกวันนี้ใครที่สนใจก็เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
022183959 นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วสำหรับสถานีมีดีมาบอกในสถานีประชาชนก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณสุธาทิพย์นะคะแล้วก็น้องหญิงภาวดีราธนาดีค่ะวันนี้ทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็ดิฉันอนุบาลเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
นม ขนมหวาน น้ำอัดลม และอา